สวัสดีฮะขอต้อนรับสู่บอกเก้าเล่าสิบนะครับเราไม่ รู้สึกว่าเป็นเกียรติจริงๆไม่คิดว่าเขาจะมาในรายการเราจริงๆเมื่อกี้ตุ้มๆต่อมๆตอนสี่โมงกว่าว่าจะมาหรือเปล่า วันนี้รายการของเรามีโอกาสต้อนรับ นาธาน โอมันนะฮะสารพัดสารเพกับปัญหาวันนี้เป็นนิวนาธานละอ่ะ
ครับ
นัด
กลับมาครั้งนี้ หลายๆคนอาจจะถามว่าจะกลับมาเป็นคนดีหรือว่าจะกลับมาหลอกลวงคนทั้งประเทศอีกหรือเปล่านี่เป็นคำถามที่คาใจคุณผู้ชมมากอ่ะวันนี้สวัสดีเขาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
โอ้ฉันตื่นเต้นมาก อืม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นครั้งแรกที่ทำพิธีกรแล้วตื่นเต้นมากฮะ
ใช่แล้วก็ นานๆคือตอนแรกจะได้คุยสัมภาษณ์กับพี่มดดำหลายรอบแล้วแล้วก็เบี้ยวจริงๆแล้วก็เบี้ยวหลายรอบแต่ครั้งนี้ก็คือเขาก็ยังตุ้มๆแต่ว่ากูจะไม่มาอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ กลัวไม่มามากเมื่อกี้ยังคุยกับพี่ๆนายเอ็นเลยว่า
ใช่
มารออะไรจ้ามารอสัมภาษณ์ยังไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าเอาอย่างนี้
ครับ
สิ่งแรกที่นาธานเนี่ยหลังจากพ้นโทษ
ครับ
มาแล้วเนี่ย
ครับ
นะฮะ คิดจะทำอะไรต่อไป
ก็จริงๆแล้วเอ่ออยากทำจริงๆไม่ได้คาดหวังกับวงการบันเทิงมากมายแต่ว่าจริงๆตัวท่านเองท่านจบศิลปะมาก็คิดว่าในในในเมื่อเมื่อก่อนเราเคยเราเรียนศิลปะมาเราก็คิดว่าจะกลับไปทำเหมือนเดิมก็คืออาจจะแบบไปทำโฮมสเตย์ตอนนี้ท่านทำโฮมสเตย์ก็คือเอาฝรั่งต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย
อืม อืม เอาไปโฮมสเตย์ที่ไหนอีกแล้วเหรอฮะ
โฮมสเตย์ที่ตรงเรียนที่พัทยาแต่ว่าทำทำเว็บของตัวเองจะดูได้ใน Facebook นาธานเป็น
อ๋อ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  อ๋อ
I am Homestay แต่ว่าไม่ได้ไปหลอกนะแต่ว่า
อ๋อ
ฮะ
ก็คือว่าติดต่อใครที่อยากจะแบบมีบ้านของตัวเองเป็นโฮมสเตย์ได้ก็คือให้เขามาติดต่อกันเองเพื่อที่จะแบบว่าทำแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็ ทำโครงการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรือนจำเป็นจิตอาสาก็คือว่าเรือนจำไหนที่มีความต้องการที่จะให้เราไปไปบำบัดเกี่ยวกับ จิตวิทยาอะไรเราก็ไปหมดทุกที่อะไรเงี้ย
คุณนาธานครับ
ฮะ
ก่อนอื่นที่จะพูดถึงเรื่องที่จะทำในอนาคต
ครับ
อืม
อยากถามนิดนึงนี่เป็นคำถามส่วนตัว ถ้ามีคนหนึ่งมาถามเราหรือว่าหลายๆคนมาถามเราว่าเฮ้ยกลับมาอย่างนี้จะมันมีเดี๋ยวนี้มันมีคำคำหนึ่งที่คนเขาพูดกันหลังจากสมัยข่าวคุณดังๆมากเลยว่าอย่ามานาธานน่ะ
เออเออเออ
กลายเป็นวลีติดปากไปว่านี่อย่ามาโกหกนะ
ครับ
แล้วถ้ามีคนมาพูดอย่างนี้คุณจะรู้สึกไง
ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนกลัวเมื่อก่อนหลอนมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือก็จริงๆก็รู้สึก
รับได้ไหมกับสิ่งที่ทำ
รับได้เพราะว่ามันยากมากในการที่จะแบบว่าเราจะถูกบรรจุไปใน Google เนี่ย
อืม
โดยที่แบบคลิกปุ๊บก็เป็นนาธาน โอมานเป็นเรื่องเรื่องที่แย่ที่สุดออกมาก็
เออ
มันก็แอบภูมิใจแต่ขณะเดียวกันก็คือแบบ ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย มดยังรู้จักเราเลยอะทุกๆคนรู้จักเราหมดแล้วทั้งทั้งหมดอะมันก็มันก็เหมือนกับต้องขอบคุณการ
เออเออเออ
พี อาร์ การประชาสัมพันธ์แล้วก็ เหมือนกับเราซื้อตลาดล่วงหน้าไปแล้ว
ซื้อตลาดล่วงหน้าไปแล้ว
มันอาจจะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แย่แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันก็
ตลาดอะไร
เออ
ก็คือจะมานั่งเสียใจเหรอเพราะว่าเราเป็นคนเราทำผิดเองเราเราเราก็ไม่
เออ
อืม
ได้ไม่ได้โทษใครเพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราเองทั้งนั้นแหละครับแล้วตอนนั้นยังเด็กเราก็รู้สึกว่า
อืม อ่า
เชื่อคนง่ายแล้วก็มั่นใจตัวเองสูงมากอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วหลังหลังคุณพ้นโทษมาเนี่ยมีคนมาทวงหนี้มาหรือยัง
ไป อืม
ก็จริงๆแล้วก็คือเรื่องนี้เรื่องอะไรเราเคลียร์หมดแล้วเหลือแต่เรื่องเรื่องที่เรื่องแม่บ้านเออเรื่องของเอ่อครูแหม่มเออของแบบที่เชียงคานที่เชียงคานอ่ะใช่
ที่จังหวัดเลยเชียงคานเชียงคานดังไปเลยเชียงคานตอนนี้
ที่เชียงคาน ใช่ครับ
ครับ อ่ะ
ก็ก็เราเราเราติดเราติดคุกไปแล้วก็ส่วนที่ส่วนที่เป็นเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้ ก็
เรื่องนี้คือเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็คือต้องแยกกัน
คิดจะชดใช้เขาไหม
ก็ต้องชดใช้แต่ตอนนี้ถ้าเกิดอยากจะได้ก็ต้องได้วันละสามร้อยหรือไม่ก็เดือนละสามร้อยก็คงได้แต่จริงๆแล้วคือตามกฎหมายแล้วตามกฎหมายแล้วคืออันนี้เราไม่พูดดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วท่านก็ท่านก็ต้องใช้เขาอยู่ดีแหละ
อ้าว คือยังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมติจะมาเอาตอนนี้ก็มีให้วันละสามร้อยบาท
ใช่ <laughs> ก็คือก็คือยังต้องใช้อยู่ดีแต่เพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็วเราก็ต้องใช้เพราะว่าเป็นกฎหมาย
อ่า
คำถามหนึ่ง
ครับ
ไปอยู่ในคุกมาคิดอะไรได้บ้าง
คิดอะไรได้เยอะมากอย่างเช่นทำให้เราอยู่กับตัวเองได้แล้วก็ทำให้เรามีสมาธิขึ้นแล้วก็ จากที่คนเคยเตือนอะไรบางอย่างอะไรอย่างหรือเพื่อนที่เคยเตือนบางทีเมื่อก่อนเราไม่เชื่อแต่ทีนี้แบบอยู่ข้างในแล้วรู้สึกเราเห็นคนที่แย่กว่าเรามากข้างในแล้วก็
อืม
ดูมุมมองของนักโทษที่อยู่ข้างในแล้วรู้สึกว่าเออแบบจริงๆแล้วแบบมันเราอาจจะเรื่องเล็กก็จริงแต่บางทีแบบถ้าเกิดเราเริ่มโกหกตั้งแต่แรกทุกบางทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันก็อาจจะมันก็จะต่อยอดไปอีก
อืม
ผมก็เลยคิดว่าท่านว่า เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากกว่าแล้วก็มีสมาธิขึ้น
ถามอย่างนี้ รู้สึกบ้างไหมว่าวันนี้ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาตถามตรงๆนะฮะ
ครับ ได้เลยครับ
เครดิตคุณก็ไม่เหลือแล้วจะไปทำมาหากินอะไรไม่มีใครเชื่อแล้ว
อืม อืม ใครจะให้โอกาสมีใครให้โอกาสได้ยัง
ก็จริงๆก็จริงๆจริงๆแล้วทุกคนทุกคนคาดหวังว่าท่านจะกลับเขาคือเออไอ้ที่ทุกคนตั้งตั้งคำถามก็คืออาจจะเป็นในวงการบันเทิงแต่จริงๆแล้วคือ ท่านทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วแล้วท่านก็มีอะไรทำของท่านอยู่เรื่อยๆแล้วแล้วท่านรู้สึกว่าแบบเออ
อืม
เอาอย่างนี้
มันมีอะไรทำเสมออะ
เอาอย่างนี้ครับ คุณได้รับโทษ
ใช่ครับ
ชดใช้เรียบร้อยแล้วได้รับการอภัยโทษ ออกมาเนี่ย ตอนนี้มีผู้ใหญ่ให้โอกาสบ้างหรือยัง
ก็มี
ในเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิง
ก็มีผู้ใหญ่ให้โอกาสอยู่แล้วก็ขณะเดียวกันก็คือ
ครับ
เราไม่มั่นใจด้วยด้วยความที่เราอาจจะแบบอะไรที่เราต้องไปการันตีหรือว่าอะไรที่เราไปแล้วมันมันถ้าเกิดขาดความความน่าเชื่อถือมันยากในการที่จะไปคุยก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
เอาเป็นว่าอะไรอะไรก็ได้ที่เราทำได้โดยที่แบบก็ไม่จำเป็นต้องไปทำเกี่ยวกับไปการันตีดีกว่าเพราะว่า
อืม
เราต้องต้องใช้เวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยแล้วเรา
อืม
เขาก็ต้องเข้าใจเราเหมือนกันว่าเราไม่ได้ไปโดนรถชนแต่เราติดคุกออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องจริงหรือไม่จริงมันก็อยู่ที่มันเป็นเรื่องของเรากับกับคู่คดีอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็คิดว่าเรามันน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ย
คำถามหนึ่งบางคนบอกโอ้โหคุณไปขอโทษนะฮะ
ครับ
ไปเอาเขาจนหมดเนื้อหมดตัวเลยอะที่เขามาออกรายการตอนนั้นอะเขาบอกคุณมดดำเงินจะกินข้าวยังไม่มีเลยตอนเนี้ย
อืมเขามีความโกรธแค้นนะ
สง สงสารเขาบ้างไหมถามจริงๆอันเนี้ยคนก็ถามจริงว่าคุณสงสาร เวลาดูเขาปุ๊บเราสงสารเขาบ้างไหม
จริงๆแล้วท่าน คือจริงๆแล้วท่านเอ่อเรื่องคดีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของท่านกับเขาเลยแหละ
อืม
แล้วจริงๆแล้วเชื่อไหมว่าท่านติดคุกเนี่ย ท่านไม่ได้ไม่ได้มานั่งสืบคดีไม่ได้เลยท่านแค่สารภาพออกไปเลยเพราะว่าท่านรู้ว่าไม่มีใครประกันในการที่เรื่องคดีของท่านเป็นคดียอมความ
อืม อืมอืม
แล้วก็การที่แบบ ที่ศาลตัดสินเพราะว่าท่านยอมรับไม่ไม่ใช่ว่าพิสูจน์ว่าท่านผิดแต่ว่าเนื่องจากท่านยอมรับเองเพราะว่า ขณะขณะตอนนั้นก็คือว่าไม่มีคนรอบข้างหายสาบสูญแล้วแม้กระทั่งญาติพี่น้องก็คือไม่ไม่มีใครติดต่อได้แล้วเราก็คิดว่าจะให้ความช่วยเหลือจากใครถ้าเราไปสู้ในคุกเราก็ต้องแพ้อยู่ดีเพราะเราไม่มีเงินแล้วก็มีไม่ไม่มีใครอยู่ข้างเราตอนนั้นแล้วก็เลยคิดว่ายอมแพ้ไปดีกว่าฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเดียวที่ท่านคิดว่า ให้มันให้มันเป็นเรื่องของท่านดีกว่าท่านขอบคุณมากที่ทุกคนเป็นห่วงแต่จริงๆแล้วคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบทุกคนไม่ได้รู้ความจริงเลย
อืม อืม
ศาลอาจจะตัดสินว่าท่านผิดแต่จริงๆแล้วแบบ ของตัวท่านเองอะท่านรู้ว่าเขาก็รู้อยู่ตัวว่าเขาว่าใครผิดแต่ทีนี้ก็มันก็ให้เป็นเรื่องของท่านกับเขาดีกว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ขอเบรกก่อน
อ่ะขอเบรกก่อน
ขอเบรกก่อน
นะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกัน
เดี๋ยวขอถามหน่อยเถอะว่าทำไมพูดอะไรคนเชื่อหมด
ครับได้ครับ
เล่นของดีอะไรฮะเล่นไสยศาสตร์อะไรจะกลับมา
อ่ะ ช่วงหน้าครับกับนาธานโอมานครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
เอาละกลับมากับนาธาน โอมานแล้วกันนะฮะ
ครับ
วันนี้ตื่นเต้นเหลือเกินอาชีพพิธีกรอ่ะคุณทำพิธีกรแทนหน่อยฮะ
ครับ
เจอคนดังเดี๋ยวจะต้องถ่ายรูปลงอินสตาแกรมหน่อย
นิดหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะ
นะเชิญค่ะ
หลังจากที่มีเรื่องหลอกลวงกันมามากมายแล้ว
ครับ
จะมีใครที่เขาอยากจะอยู่ใกล้เรามียังมีไหมตอนนี้ผมถามจริงๆเพื่อนสนิทหรือว่าแฟนหรือคนที่เป็นคนรู้ใจเรายังมีอยู่บ้างไหมตอนนี้
เพื่อนสนิทเหรอ จริงๆก็จากร้อยคนก็ยังมีอยู่สองสามคนยังมีอยู่ครับ
ยังพอมีอยู่
แฟนมีไหมแฟนอ่ะ
แฟนไม่มีครับ
ไปกินเขาอีกหรือเปล่า
ไม่ได้กิน
เหรอฮะ
และจริงหรือเปล่านี่เป็นคำถามอันนี้เป็นคำถามจากทีมงาน
<laughs> ไม่ไปกิน ครับ
อ่า
เขาบอกว่าทุกครั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณโกหกสำเร็จแล้วหรือหลอกใครได้เนี่ย
ครับ
คุณจะรู้สึกสะใจมากเลย
จริงๆเราไม่ไม่ได้ภูมิใจเลยแล้วก็รู้สึกว่า บางทีเราเราก็จำเป็นต้องโกหกเพื่อที่ให้ ให้เป็นการช่วยเพื่อนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี้มันมันมันมีเหตุผลของท่านเองอะแต่ทีนี้สรุปก็คือจริงๆเราก็ไม่น่าโกหกอะ
อืม อืม
แต่ว่ามันมันไม่ได้สะใจหรอกเพราะไม่ได้คิดตอนนั้นไม่ได้สนใจอะไรมากมายไม่ได้คิด
คือตอนนั้นไม่ได้คิด
ทำไมถึงโกหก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 แบบว่า
คือจริงๆโกหกไปแล้วมันต้องโกหกไปเรื่อยๆใช่ไหม
มันโกหกทำไมเพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆบางเอ่อจริงๆแล้วคือตอนนั้น บางทีเราพูดพูดถ้าพูดตรงคนที่อยู่ข้างๆเราเขารับไม่ได้เขาไม่สบายใจ
อืม
ก็เลยก็เลยพูดโกหกไปเพื่อให้เขาสบายใจไม่ได้คิดอะไรมากมายเลย
จริงป่ะเขาบอกคุณเป็นโรคจิต เป็นโรคจิตที่แบบว่าสร้างมโนภาพคิดว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดอุ้ยตัวเองไปป่าหิมพานต์ไปเจอไปไปเอาหินโยนอะไรมักกะรีผลร้องโอ้ย
อ่า อืม
มันเป็นจินตนาการความเป็นบ้าของคุณ
จริงๆแล้วถ้าพูดเรื่องมรรคผลนี่มันมันเกิดไม่จริงมันเกิด
ไปอีกแล้ว มันเป็นจริงๆเหรอฮะ
ไม่ได้บอกว่ามีจริงตอนนั้นคือมันเป็นมันเป็นเรื่องเขียนในหนังสือแต่ว่าที่เนปาลมันทำเอาหนังสือนิยายที่เวลาจะขายทัวร์คนเนี่ยก็
อ๋อ ฮะ อ่า
เพราะคนที่นั่นเขาพูดจริงเขาบอกว่ามันจะมีอย่างนี้เราก็เวลาแขกไปเวลาพาใครไปเราก็ต้องบอกเขาประมาณนี้ประมาณนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์เหมือนกัน
แต่คือคุณไม่ได้เห็นจริง
แต่ไม่ได้เห็นแต่ทีนี้ตอนนั้นมันมันตอนนั้นออกหนังสือเพื่อที่จะให้หนังสือมีตัวเรื่องการเล่าเรื่อง
อ๋อ อ๋
อ่าแต่ทีนี้
อ๋อ
อ
เราไม่ได้
จะเล่าเรื่อง
คือต้องการที่จะขายหนังสือด้วยหรือเปล่า
ใช่มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเวลากลายเป็นเห็นหน้าท่านก็กลายเป็นมรรคผลทันทีอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือที่นั่นมันเป็นร่างของศาสนาพุทธไงมันก็มีเรื่องเหตุขึ้นมาแต่ทีนี้เราก็พูดแล้วเราก็ไม่ได้แบบ
อ๋อ อ่า ครับ
ถามจริงๆเวลาจะโกหกคนน่ะ
ไม่ได้เจตนา
อืม
คุณก็บอกคุณจะจินตนาการว่าสิ่งเหล่านั้นที่คุณโกหกกับคนน่ะมันเกิดขึ้นทุกอย่างเลยจริงป่ะ
ไม่ไม่จริงนะครับเพราะว่า ท่านไม่ได้เป็นแบบไม่ได้บ้าขนาดนั้นอ่ะ
ยังไม่ได้ถึงขั้นแยกแยะไม่ถูกว่าอะไรเป็นเรื่องจริงอะไรเป็นเรื่องโกหก
แล้วก็เออแล้วก็ ถ้าอย่างนี้ก็คงจะแบบว่า ก็คงจะใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้คุณแยกแยะได้หรือยัง
จริงๆแล้วก็คือแยกแยะมาได้ตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าแยกแยะคนไม่ออกเท่านั้นเองมันก็เลยเป็นอย่างนี้
อ่าครับ ครับ
แยกแยะคนยังไง
เท่านั้นเอง แยกแยะคนก็คือเจอเพื่อนหลอกเพื่อนหักหลังแล้วก็เจอแบบคนที่แบบพอในขณะเดียวกันที่เรามีข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนที่คบเข้ามาคือทั้งคบหมดเลยเพื่อนดีเพื่อนชั่วก็เราแยกไม่ออกเพราะเป็นคนใจดีเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดี
เอาไปคนมองรถในแง่ดีอีกแล้ว
อ๋อมองแง่ดีแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้โทษใครแต่ว่าถ้าใครไม่เกิดถ้าเกิดไม่มีใครเกิดเรื่องกับทันอะหรือว่าไม่มีใครเอ่อเป็นเหมือนทันก็ไม่มีใครเข้าใจ
อ่า เอางี้ท่าน
ครั้งหนึ่งเขาเคยสัมภาษณ์ในรายการบอกเก้าเราสิบ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นคุณหนุ่มกรรชัยสัมภาษณ์
จำได้
แต่มดดำเนี่ยแอบดูอยู่เพราะเขาไม่ยอมให้มดดำสัมภาษณ์เขาบอกถ้ามดดำมาเขาจะกลับบ้าน
ครับ
ครับ
นะฮะตอนนั้นก็เลยต้องให้คุณหนุ่มสัมภาษณ์ เชื่อไหมว่านั่งดูนาธานพูดเนี่ย ฉันยังเคลิ้มตามไปเลยว่าเออสงสารนาธาน ไปทำไสยศาสตร์ที่ไหนมาฮะ
ไม่ได้ทำก็อยากทำเหมือนกันจริงๆแล้วแต่ทำไม่ไม่ไม่เคยทำเพราะว่าด้วยอาจที่เราอาจจะพูด ก็คือไม่ไม่ได้ทำอะไรอะแล้วไม่ไม่ได้ไม่เล่นของอะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดทำได้ทางกูทำทำนานแล้วทำเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไปแต่ทำไม่ได้ทำทำไม่ได้จริง
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราพูดถึงเรื่องของการผิดใจกับเพื่อนๆไปแล้ว
ๆครับ
เราอยากจะพูดถึงเรื่องของการผิดใจคนคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญมากของคุณนาธานคือแม่บุญธรรมนั่นเองคือคุณนิดแต่ว่าก่อนที่จะตอบคำถามนี้เราไปเบรกกันก่อนนะครับ
ครับ
เบรกแล้วเหรอฮะ
เบรกก่อนครับ
โอ้โหเบรกบ่อยๆโอเคฮะ
ช่วงหน้าครับกับบอกเก้าเล่าสิบอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วงหยิบมาฝากสนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์
กลับมาบอกเก้าเล่าสิบ
ครับ
ได้มีโอกาสติดต่อไปหาน้ำมด
ไม่ได้ติด
ติดต่อไปหาครอบครัวเขาบ้างหรือยัง
ไม่ได้ติดต่อเลยครับ
อ้าวทำไมไม่ติดต่อเขาซะหน่อย
เพราะเคยเคยติดต่อแล้วก็แล้วก็ปฏิเสธก็เลยคิดว่าตัวใครตัวมันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
คิดจะขอโทษใช่ไหม
เขาปฏิเสธ
เพราะว่ามันจบไปแล้วเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาก็ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันก็เลยทันคิดว่าเขาว่าคนเชียงคานเขารู้อยู่ดีคนเชียงคานรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไงบ้านเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิด
อ้าวนี่คุณไปทำให้เขาเดือดร้อน
ถ้าไม่ถ้าเกิด ท่านก็เดือดร้อนเหมือนกันท่านติดคุก
หลายหลายคนมองว่าเขา
อ๋อคุณติดคุก
ท่านติดคุกนั่น
อ่ะ
อืม
อ่ะ
คือการชดใช้ของสังคมไปแล้วและท่านได้ชดใช้ไปเรียบร้อยแล้วฉะนั้นแบบเรื่องเงินก็เป็น
อ่ะ
อ่ะเงินล่ะ
เรื่องระหว่าง
อ่ะแล้วในแง่ของ
เงินล่ะ
ก็คือก็คือท่านกับเขาจะตกลงกันเองเพราะมันเป็นมันมีกฎหมายอยู่แล้วตามกฎหมายแต่อย่างที่คนชอบเดือดร้อนว่าจะใช้เงินยังไง ก็บริจาค
เอาอย่าไปเดือดร้อนแทนเขา
ก็
เอาอย่างนี้
คุณไม่ได้บอก
บริจาค
เอาอย่าง
อย่างนั้น
บริจาคให้เขาแล้วกัน
นี้เรื่องของกฎหมายเรื่องของเรื่องของสิ่งที่ต้องชดใช้ชดใช้
อ๋อ
ครับ
ไปแล้วแต่เรื่องของจิตใจล่ะ
ไปชดใช้เดี๋ยวคุณต้องเคลียร์กัน
เรื่องของจิตใจล่ะเดี๋ยวก่อน
ชดใช้คือคุณไปเข้าคุกแล้วแต่ยังไม่ได้ชดใช้เงินถูกต้องไหมฮะ
ใช่
อ่าไม่หมายถึงว่าอ่าก็เข้าคุกไปแล้วติดคุกไปแล้วแล้วเรื่องของทรัพย์สินเดี๋ยวค่อยคุยกันตกลงกันถูกไหมครับ
ถ้าสมมติเขา
ใช่
อ่า
จะขอเงินบางส่วนตอนนี้บอกอู้เขาลำบากเหลือเกินล่ะ
แต่ในแง่ของจิตใจล่ะ
ตอบอะไรดีวะ
เออจะตอบดีวะ
ในแง่ของจิตใจอ่ะ
ก็คือ
เออ
ก็จิตใจทันเหรอครับหรือจิตใจเขา
จิตใจเขาอ่า
จริงๆแล้วคือถ้าถามกับทางคือจิตใจทันก็คือคือแย่มากเหมือนกันนะพี่แต่ว่าจริงๆแล้วคือถ้าเกิดจิตใจเขาเนี่ยคือแบบไม่สนใจอ่ะเพราะของที่บ้านทันทั้งหมดอ่ะของทันก็อยู่ที่บ้านเขาก็คือเขาก็เฝ้าของทันไปละกันที่บ้านอ่ะเพราะเพราะพ่อไม่ได้อยู่แล้วอีกอย่างนึงคือไม่ได้โกรธแล้วก็
ของคุณมีอะไรบ้าง
ก็มีเยอะเหมือนกันน่ะของที่เขาบอกว่าเป็นเวทมนต์มายาทั้งหลายก็อยู่ในนั้นหมดอ่ะที่อุตส่าห์ขุดมาแล้วก็ไปหามาพูดอะไรเงี้ยฉะนั้นแบบท่านคิดว่า
อ่า อ่า
สิ่งที่ท่านอยู่บ้านเขาโดยที่ท่านไม่ได้ทำท่านสร้างบ้านอะไรให้เขาทุกอย่างแต่ขณะเดียวกันคือเขาคิดว่าท่านมาโกง
ก่อนเข้าคุกเห็นมีรถป้ายแดงยังอยู่ไหมฮะ
รถไฟแดงไม่อยู่แล้วครับ
ไปแล้วนะฮะ
ไปแล้วจบปิดจ็อบไปแล้วครับ
อ๋อ โอเค
ปิดจับไปอ่ะ
เมื่อกี้ เกี่ยวกับจิตวิทยา
หลายคน หลายคนอึ้งมากบอกว่าคุณมีจิตวิทยาคุณมีวิธียังไงที่พูดให้คนเชื่อ
อืม
แล้วจริงๆเราถามเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะให้คนไปเรียนแบบนะครับแต่ต้องการให้คนเนี่ยเอาไปใช้ในทางที่ถูกต้องอ่าอย่างนักเรียนเอาไปจินตนาการในเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่
เออ
ก็เออจินตนาการเหรอครับไม่
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับบอกไม่ถูกรู้แต่ว่าก็ก็ลองเอาเทปย้อนตั้งแต่ที่ออกรายการมาทั้งหมดมาดูวิเคราะห์ดูน่าจะได้อีกอย่างก็คือ ก็มีคนบอกว่าท่านทำหนังสือเขียนเรื่องนิทานอีสปน่าจะน่าจะเหมาะกับนาธาน
อันนี้ทานอีศพ
ก็นาธานอีสปเลยก็ว่าไปน่าน่าเหมาะอยู่ก็
อ่า เขียนนิทานไป อ่า
จริงๆแล้วคือ มันก็มันก็ตอบไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงๆแล้วทำไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องมานั่งจินตนาการเรื่องทั้งหมดแต่จริงๆแล้วคือแบบมันก็มีคนช่วยด้วย
อืม
อืม
คือถ้าท่านทำได้คนเดียวในโลกนี้ก็คงเป็นอัจฉริยะ
คือเหมือนเรารับผิดคนเดียว
คำถามเดียว
อ่ะ
คุณไปเอาเงินไปทำอะไรนักหนาตรงนั้นก็หลายแสนตรงนี้รวมๆแล้วหลายล้านเงินหายไปไหนหมด
ไม่ได้ไม่ได้ว่าทำอะไรเลย
อ่ะแล้วเงินหายไปไหนอ่ะ
ก็คือคนที่มาคนที่มาจัดการก็คือก็คือเงินอยู่กับพวกเขาแล้วก็ถึงบอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครเกิดไม่มีใครรู้เป็นอันขาดถ้าถือเอาที่ดันเคลียร์ก็คือบอกว่าก็คือเงินถ้าท่านถ้าท่านเอาเงินไปโกงมากมายขนาดท่านคงรวยแล้วแบบนี้ก็คงไม่ต้องมานั่งเคลียร์
อืมอืม
อ่ะฮะส่งเอส
ปัญหาขนาดนี้
เอ็ม เอส มาให้กำลังใจคุณนาธานกันได้นะครับนะฮะทางล่างนี้นะครับ
เยอะเหมือนกัน อ่ะ
สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับ
อ่ะเข้าคำถามฮะอย่าเพิ่งพูดนะฮะเวลาจะหมดนะฮะเชิญนะ
เสริมนิดหนึ่งเสริมนิดหนึ่งครับอ่ะ
ฮะ ถ้าสมมติเอาจริงๆ
ครับ
ตอนนี้โกหกอีกจะโกหกอีกไหมถ้าสมมติจะต้องโกหกอีกตอนนี้จะโกหกเรื่องอะไร
อ่า
ก็ ก็คิดว่าคิดว่าคงไม่โกหกแล้วแต่ว่าก็คงจะโกหกอ้อมๆแต่ว่าแต่ว่าการโกหกเนี่ยก็คงไม่โกหกในในเรื่องที่ต้องต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อน
อ่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าจะโกหกจริงๆเพราะว่าชีวิตของเราอยู่กับการโกหกทุกๆคนต้องอยู่กับการโกหกเพียงแต่ว่าคุณจะโกหกมากโกหกน้อยเท่านั้นเองฉะนั้นแบบถ้าเกิดจะให้ถูกต้องที่อยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าคุณอยากโกหกก็โกหกให้น้อยแต่อย่าลำบากคนอื่นแล้วก็อย่าไปเดือดร้อนคนอื่นโดยที่เหมือนเรื่องของท่านเป็นตัวอย่าง
เอออ่ะ โอเค
อันนี้ผลงานอะไรไหมครับตอนนี้อยากจะ
วันนี้
ตอนนี้ก็มีผลตอนนี้กำลังจะทำหนังสือสองเล่มนะครับเล่มแรกก็คือเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรือนจำในคุกเรื่องทั้งหมดเปิดเผยเรื่องเรื่องเรือนจำทั้งหมดเรื่องที่
ฝากอะไรกับคุณผู้ชมครับ ครับ
อืม
สองก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวประวัติของนาธานตั้งแต่เกิดเป็นเรื่องจริงที่ไม่โกหก
นี่เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงนะ
เรื่องจริงๆเลย
ไม่นาธานแล้วนะ
ๆเขียนหนังสืออีกแล้วเหรอ
เขียนหนังสือเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นพายุเข้าไม่มีใครฟังหรอก
อ๋อ พายุเข้าอีกแล้ว
ตอนนั้นพายุเข้าไงไม่ไม่มีใครฟังก็ตอนที่มีข่าวทั้งหมดมี
ที่ไหนอีกอ่ะ
อ่าพายุเข้าชีวิตเหมือนโถมกระหน่ำเข้าหาชีวิตอ่ะ
ข่าวทุกวัน แล้วตอนนี้น้ำนิ่งแล้วทุกคนก็อยากจะอ่านอยากจะฟัง
ขออีกสักหนึ่งนาทีเถอะฮะ
ไอ้สักที
อยากจะบอกอะไรกับคนทั้งประเทศไทยแม่คุณคือซุปเปอร์สตาร์
อ่ะ
ก็
แล้วขอโอกาสได้จะยังไงอ่ะ
เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปด้วยอยากจะพูดอะไรกับคนทั้งประเทศฮะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ที่ให้กำลังใจเราแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับการแบบให้ติดตามเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สำหรับคนที่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เขียนด่าท่านทั้งหลายจริงๆแล้วคือทุกคนอาจจะเกลียดท่านมากแต่ในใจคุณก็ยังรักท่านอยู่เพราะคุณยังตามหาท่านอยู่ตลอดเวลายังไงก็ขอบคุณมากๆยังไง
ครับ
เอ
ก็ในชาติต่อไปก็จะทำเรื่องที่ดีๆเรื่องแย่ๆก็อาจจะไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับ
อ
ครับอ่ะก็นี่แหละครับคือนาธานโอมานนะครับขอบคุณมากวันนี้ที่มาร่วมแบ่งปันกับเราขอบคุณ
ครับ วันนี้ขอบคุณจริง
ขอบคุณ
จริงๆ
เดี๋ยวไปหาเวลายาวๆคุยกันครับ
มาก ได้เดี๋ยวไปรายการ
จะไปแฉแต่เช้าไปแฉแต่เช้าซะหน่อยวันนี้ฮะ
ได้ได้เป็นพยานไปจริง
โอเคจะไปเบิกเงินพี่ชอตเตรียมไว้ให้เลย
ๆได้เลย
นะฮะโอเคขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้กลับมาพบกับบอกเก้าเล่าสิบครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้ที่อุดรธานีรู้สึกจะเจอพญานาควันนี้เราพาชาวบ้านนั้นมาถึงช่องเก้าแล้วเดี๋ยวเราจะทำการอัดเทปกันครับพรุ่งนี้กลับมาพบกับบอกเก้าเล่าสิบครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีฮะ
อ่ะ ครับอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ